เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คำรามดังกึกก้องไปบนถนนในยามค่ำคืน ไผ่ ชายหนุ่มวัย 19 ปี บิดคันเร่งอย่างแรงด้วยความโมโห หลังจากที่เขาได้ทะเลาะกับแฟนสาวมา คำพูดของแฟนที่ด่าว่าเขายังคงก้องอยู่ในหัว ความโกรธเข้าครอบงำจิตใจจนไม่ทันระวังแมวดำตัวหนึ่งกำลังเดินข้ามถนน เสียงล้อรถมอเตอร์ไซค์ที่เหยียบเข้าไปอย่างแรงเขาไม่ทันได้เบรกด้วยซ้ำ ไผ่ล้มคว่ำไปกับถนนเขาถลอกแขนเป็นรอยแผลร่างกายของเขาเจ็บช้ำไปหมด เขามองไปยังแมวที่นอนหายใจโรยริน ลำตัวบิดเบี้ยวมีเลือดไหลซึมออกมาตามพื้นถนนดวงตาเบิกกว้างด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัว ไผ่ หยิบเอาไม้ที่ตกอยู่ริมถนนขึ้นมาด้วยความโกรธแค้นที่กักเก็บไว้ได้ระเบิดออกมา เขาฟาดไม้ลงไปยังร่างของแมวดำตัวนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเสียงร้องอันเจ็บปวดของแมวน้อยค่อยๆเงียบหายไป ดวงตาที่เคยเปล่งแสงกลายเป็นเพียงแก้วใสที่ไร้วิญญาณจ้องมองไปยังพื้นถนนที่มืดมิด ไผ่ขับรถออกไปโดยไม่หันกลับมามอง3 คืนต่อมา ตอนแรกมันเป็นแค่เงาผ่านๆตรงหางตาเงาดำเล็กๆที่หายวับไปเมื่อเขาหันกลับไปมอง เขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะรถล้มแล้วหัวกระแทกพื้นเลยทำให้เขาเห็นภาพหลอน แต่แล้วมันก็เริ่มชัดเจนขึ้นแมวดำตัวเดียวกันยืนอยู่ใต้เสาไฟจ้องมองมาที่เขา บางคืนก็เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งสวมชุดสีดำยืนอยู่ที่หน้าบ้านของเขา หลายคืนผ่านไปเขาเริ่มกินไม่ได้นอนไม่หลับทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงแมวร้องเสียงเล็บที่ขีดข่วนผนังและเสียงคนเดินไปมาที่สวนหลังบ้าน คืนนั้น ไผ่เริ่มทนไม่ไหว เขาออกไปดื่มเหล้าข้างนอกจนเมามาย เพื่อให้ลืมเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นลืมเรื่องไม่ดีต่างๆที่เขาเคยได้ทำไว้ เที่ยงคืนไผ่ขับรถกลับบ้านไฟหน้ารถส่องไปยังถนนที่มืดมิดเขาขับผ่านจุดเดิมบนถนนเส้นเดิมที่เกิดเหตุในคืนนั้น ไผ่สลึมสลือเล็กน้อยเพราะอาการเมาลมเย็นพัดกระแทกที่ใบหน้าทำให้สติสัมปชัญญะเริ่มกลับมา และแล้วมันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง แมวดำวิ่งตัดหน้ารถถนนเส้นเดิมตรงที่เดิมไผ่สะดุ้งตกใจเขาหักมอเตอร์ไซค์หลบจนรถเสียหลักล้มลงร่างกระแทกพื้นและถลายไปตามถนนขาหักเลือดไหลไผ่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเขาตะโกนขอความช่วยเหลือ เสียงฝีเท้าดังขึ้นเบาๆจากข้างทาง ไผ่หันไปมองด้วยความดีใจที่มีคนมาช่วย ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในชุดเสื้อกันฝนสีดำในมือถือไม้อยู่ คุณจะทำอะไรสิ้นเสียงพูดของไผ่ ยังไม่ทันที่เขาจะได้คำตอบไม้ในมือของชายแปลกหน้าก็ฟาดลงมาที่ใบหน้าของไผ่จนหมดสติไป ไผ่ รู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาเขาพบว่าตัวเองนอนอยู่กลางถนนเปลี่ยวที่มืดมิด ขาที่หักร่างกายที่บาดเจ็บทำให้เขาแทบจะขยับตัวไม่ได้ แสงไฟหน้ารถส่องลงมาที่เขา รถบรรทุกคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วสูงไผ่พยายามดิ้นรนกระเสือกกระสนด้วยความสิ้นหวังวินาทีสุดท้ายไผ่เห็นร่างของชายแปลกหน้าในชุดเสื้อกันฝนสีดำ ยืนดูเขาด้วยสายตาที่เย็นชา เสียงเบรกของรถบรรทุกดังขึ้นแต่มันก็สายเกินไป